อากาศแจ่มใสแล้วดีวันนี้เนี่ยเอ้ยป่ะนุ๊กไปหาทำนุ๊กป่ะไปเถอะนุ๊กไปเลยดีกว่าไปหาอะไรทำไม่ได้เดี๋ยวนุ๊กไปกันเลยป่ะนุ๊กไปกันเถอะนุ๊กไปเถอะ
โอ้ยไม่ไปอ่ะ
เอ้าทำไมไม่ไปนุ๊กปกตินายชอบชวนไปไม่เหรอ
ก็ใช่อ่ะ
เอาทำไมเป็นไรฮะอาการเป็นไงบอกหมอสิ
ก็คนมันอยู่แต่บ้านก็อยากไปเที่ยวมั่ง
ก็ใช่นี่ไงพาไปเที่ยวไงก็ไปผจญภัยด้วยกันนุ๊กเนี่ยครับด้วยกันเนี่ยเราจะแข็งแกร่งกันด้วยกันนุ๊ก
โอ้ยทุก part ก็บอกไปอย่างเงี้ยแล้วก็ฉันอยู่บ้านตลอดเลย
เอาก็เฉยว่าชอบอยู่บ้านก็อยู่บ้านไงแต่รอบเนี้ยไปเที่ยวด้วยกันไอ้นุ๊ก
โอ้ยแล้วแต่นายฉันจะอยู่บ้านนะใช่สิฉันแค่ตัวประกอบ
ตัวประกอบอะไรทุกคนคนดูชอบนายดูนะ
ละชอบฉันแต่ไม่เอาฉันเป็นตัวแบบตัวหลักบ้างเหรอฉันเป็นตัวประกอบเพื่อนนะ
เฮ้ยตัวประกอบอะไรเนี่ยนะตัวละครหลักเนี่ยมีนูมีหมีมีจอห์นนี่มีลูสมิธเนี่ยมีมากมายนะนูไหม
โอ้ยมันก็ตัวประกอบเลยนะก็แค่ภาคเฉยๆตัวละครขยับไม่ได้ฉันทำยังไง
เออโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวงั้นเอางี้เดี๋ยวฉันจะอาหารซื้อให้กันนะ
โอ้มันได้อย่างงี้เนี่ยแล้วแต่เพื่อนเลยเดี๋ยวฉันเฝ้าบ้านไม่ได้โอ้ย
โอเคไม่น่าจะนะโอ้นะโอ้นะ
ไม่ต้องมาโอโอเลยไปชิว
โอ้ไล่เลยโอเคก็ได้โอ้ยเดี๋ยวมาดูนะ
ๆเออก็ได้โอ้ยใช่สิจะเป็นตัวประกอบ
น้อยใจเลยป่ะจะไปดีกว่าวันนี้จะมีอะไรนะ1บาทพัน1บาทเอ้ยไปเลย let's go
เฮ้ยสุดท้ายก็ต้องอยู่แต่บ้านโอ้ยทำอะไรนะจะหุงข้าวทำไงดี อะไรบ้างก็ไม่มีเลยโอ้ยอยากเป็นตัวประกอบบ้างอะอยากเป็นแบบมีคลิปของตัวเองบ้างเงี้ยโอ้ยเฮ้ยทำไงทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไอ้นุกไอ้เอิร์ธก็ไปแล้วโอ้โถ่เอ้ยแต่มาฮะทำไมตรงนี้มีอะไรเนี่ยฮะเฮ้ยมันต้องมีอะไรแน่ๆเลยเฮ้ยดูดิว้าวโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยบ้านเรามีด้วยเหรอโอ้โหอยู่มานานเพิ่งรู้โอ้อะไรเนี่ยฮะโอ้เฮ้ยหน้าตาน่ารักจังเลยมันคืออะไรอะประตูพอเท่ากันเหรอโอ้นี่แหละนี่แหละการมาเจอของฉันเฮ้ยเอาละเออฉันคงไม่กลับมาสักพักนะแต่ว่าถ้าไปอยู่โลกนี้แล้วก็จะต้องเฉิดฉายฉันจะต้องเป็นที่หนึ่งของไม่ดิขอให้มีบทบาทแล้วกันนะเอาละไปกันเลยว้า
爱的笑容都为你的天，把这的阳光都为你耀眼，热爱的白云度的你，给的青春成流水。
ไอ้ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยทำไมหัวล้านเฮ้ยเฮ้ยอะไรครับเนี่ยเฮ้ยอะไรเนี่ยที่ไหนอะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮ้ยลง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 เห็นโบลง
อะไรนะถามเลยนะฮะแกเป็นใครเนี่ยฮะ
ผมมันถามลุงเป็นเรื่องเป็นใครลุงได้ลุงนี่คือไหนลุง
ที่นี่คือเกม Roblox ไงล่ะ
ฮะ Roblox เดี๋ยวนะแล้วทำไมผมหน้าตาแบบเงี้ย
ก็นี่เขาเรียกว่า noob ไง noob ในเกม Roblox
ฮะ noob ในเกม Roblox เนี่ยนะนี่ผม noob ยันเกม Roblox เลยเนี่ยไหนผมจะเป็นพระเอกไง
นะมันต้องใช้เวลาสักหน่อยเป็นเด็กใหม่ปะเนี่ย
ก็เด็กใหม่ครับจาก Minecraft มาเราบอกกับ
โอ้ Minecraft กันเหรอ เอางี้ฉันจะให้แกไปทำภารกิจแล้วกันนะ
ภารกิจอะไรอ่ะ
นายเห็นตรงนั้นไหม
ไหนอ่ะอ๋ออันนั้นนะ
ใช่ถ้าแกอยากจะเป็นที่หนึ่งของที่นี่แล้วก็แกต้องฝึกฝนหมั่นเพียรฝึกวิชาเข้าใจไหม
ผมทำแล้วกันนะว่าแต่แล้วผมจะกลับยังไงอ่ะ
อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วแกมันยังไงอ่ะ
ผมมา ช่างเถอะเอาไปว่าฉันต้องแข็งแกร่งให้ได้แล้วกลับไปหาเอิร์ธเผื่อพิสูจน์ว่าฉันเป็นตัวหลักที่แท้จริงเฮ้ยแต่ว่านะโอเค อันนี้คือพุ่งได้อ๋อวิ่งได้อ๋อเจ๋งเลยมาเอาละได้เวลาที่ไอ้ noob มันจะมาเอาช่วงที่นี่นะเฮ้ยดูซิว่าคนอย่าง noob เนี่ยจะเก่งหรือเปล่าดูหน้าด้วยเหลืองอ๋อยเลย เอาละทำอะไรพี่ทำอะไรพี่
อ๋อพนุ่มมายังงั้นเหรอมานี่เลยเนี่ยจะให้พนุ่มเนี่ยไปจัดการเจ้าโจร5ตัวเนี่ยฮะสนใจเปล่า
โอ้โจร5ตัวมันก็แค่โจรกระจอกกระจอกนี่เดี๋ยวผมดูผมนี่เดี๋ยวผมดูผมมานี่มานี่เนี่ยโอ้เจ้าเจ้าหมัด มัดโซลินจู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  นี่ไงเคี้ยวเฟี้ยวเคี้ยวเฟี้ยวมากเคี้ยวเฟี้ยวมากอ่ะโอ้โหกระจอกจริง ๆ เลยเฮ้ยพวกนี้กระจอกจริงนะเอาละไอ้สี่ตัวนะเอาละในเวลาที่ noob จะใช้วิชาแล้ว วิชาสเต็กยึบนี่แน่วิชาสเต็กเอามาลงมา มาลงเยอะๆมา เอาละวิชาโจมตีเอ้ยอะไรเนี่ย quick โอ้ยโอ้ แรงรุนแรงรุนแรง quick tackle โอ้โหหัวจ้าหัวจ้าหัวจ้ามาดิมาดิเคี้ยวเฟี้ยวเคี้ยวเฟี้ยวนี่แค่หมัดเปล่านุกก็สู้ได้ หมัดเปล่านุกก็สู้ได้นี่เป็นไง อีกหนึ่งตัวตัว ไหนไม่พี่ใช้ท่าดิท่าอดเบ่งพลังปี้เบ่งพลังก็ต่อย พี่เฟี้ยวเฟี้ยวมากเฟี้ยวเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวนี่นะเฟี้ยวอ่ะโอ้โห เฮ้ยมันก็ง่ายนี่หว่าไม่ได้ยากเลยเป็นไงคนกากาก็ทำได้นะ
โอ้ยมีบ้านที่พอหนุ่มเอาละรับภารกิจต่อไป
ฮะ มีด้วยเหรอภารกิจต่อไปอ่ะ
เออนะเอาไปนะแกต้องเก่งขึ้นมากกว่านี้นะนี่แค่เริ่มต้นเอง
โอ้ยเริ่มต้นอย่างนั้นเหรอมันคงจะมีอะไรขายไหมนะ เดี๋ยวนะสักครู่นะเอ้ยลุงลุงขายอะไรลุงขายอะไร Blox Fruit dealer โอ้เอ้ยลุงขายดาบไหมลุง
แม่แล้วลุงขายดาบไปแล้วลุงสนใจปะดูหน้าตาลุงด้วยนะ
หน้าตาลุงดูโคตรไม่เป็นมิตรเลยอ่ะผมซื้อได้ไหมเท่าไหร่ลุงไหนดิเท่าไหร่คาตาเท่าไหร่อ่ะโอ้โห1,000ไม่มีตังค์ครับเดี๋ยวผมมานะลุงนะผมจะฟาร์มเลยเอาล่ะเราสามารถเพิ่มค่า status ได้ ฉันคิดว่าฉันจะเก็บตังค์ไปซื้อดาบพี่ดีกว่าน่าจะคุ้มกว่าเยอะนะนี่ไม่อยากจะคอมหมัดต่อไป คนอย่าง noob ๆเนี่ยมันต้องใช้ดาบนี่เจอเจอมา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  มานานแล้วมา สามตัวตรงนี้ขอจำแจมห้าตัวเปล่าสี่ตัวสี่ตัวโอเคสี่ตัว มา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 เลี้ยงเหมือนไก่เลยมามาเอาละ tackle quick tackle นี่วัดจับวัดจูมันจูสู้อ่ะสู้อ่ะสู้อ่ะสู้ สู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กลับ ขอโทษ อีก200 บาทโอ้ถ้าเราชนะนี่สัง300 บาทโอ้โหตอนนี้ก็เหลือเฟือมา ไม่ทำไม่นี่ quick attack quick tackle โดดตุ๊กตุ๊กนี่ไง มันเหมือนไม่ใช่ต่อยแหละเหมือนฉันกำลังเหมือนกำลังแบบว่าตบตีใครสักคนเลยตอนนี้เราจะได้ดาบมาแล้วโอเคเอาทุกอย่างรู้ที่ดาบดีกว่าเพื่อความแรงโอ้ประมาณ นี้แล้วกันนะเดี๋ยวค่อยเหลือเข้ามากันลุง
เอ้ยเป็นไงน้องเป็นไง
เสียงลุงเป็นไป ลุงเป็นใครลุง
เนี่ยลุงก็คือลุงนะลุง
ก็เลยผมเอาอะไรดีมีสองดาบเหรอมีคาตานะกับ cutlass เราเป็นคนชอบอนิเมะชอบพวกญี่ปุ่นนะผมขอคาตานะกันโอ้โห ในที่สุดไอ้ noob ก็มีคาตานะนั่นคาตานะโคตรเท่เลย no name นะโอ้ยถ้าเดอะสักวันฉันต้องมีกันให้ได้แต่ตอนนี้ มีดาบคาตานะโอ้เท่เนี่ยเท่ไหนดิชิงโอ้โหสุดยอดบอกเลยมาเดี๋ยวลองที่ว่าประสิทธิภาพของคาตานะเป็นยังไงโอ้ยเริ่มมืดเนี่ยโอ้โหนี่ฝึกช้างวันเลยนะโอ้โหมาฮึบนี่แน่โอ้ย12 damage อุ้ยแรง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 มากเออจึ๊บมีฟันไปฟันไปนี่แน่ฟันฟัน นี่แน่ฟันไปมาโอเคมา skill Quiet Rush วิ่งโอ้โห โคตรเท่โอ้โหสมแล้วเป็นไอ้ noob เป็นนี่คาตานะคาตานะฟาดฟัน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  Quiet Rush นี่แน่โอ้ แม่งโคตรเจ๋งเลยหุ้ยอยากจะซื้อดาบอีกอันหนึ่งเลยอ่ะให้เก็บตังค์ซื้อดาบอันนี้กว่าโอ้โห อ้าวล่ะตอนนี้เวล11แล้วโอ้มันช่างเร็วจริงๆเลยเอาล่ะแต่ซื้อว่าถ้าจะซื้อ cutlass เนี่ยมันต้องเสียตังค์เท่าไหร่ตอนนี้ว่า11ละเอ้ยตรงนั้นมีป้ายนะฮะอะไรอ่ะอ๋อบอกเร็วได้อ๋อถ้าว่า15ก็สามารถไปเกาะได้โอ้โหไอ้นุชอบบังเลยอันนั้นอะไรนั่นมันมีของนะโอ้ไม่ชอบเลยเอาล่ะลุง
เออเป็นไงน้องสนใจดาบเปล่า
เปลี่ยนเสียงรอบเลยคันละอะไรอ่ะ1,000โอ้โหก็ไม่ต่างกันเยอะกว่าแล้วจะฟาร์มตังเพื่ออะไรนะโอ้ cutlass โอเคเหมือนเมื่อกี้ดาบคาตานะนี่คือดาบ cutlass ดาบ มันไม่ค่อยเท่เหมือนคาตานะเลยอ่ะนี่คาตานะอันนี้คือ skill ก็ไม่ต่างกันเยอะเลยอ่ะโอ้ยไม่เห็นเท่เลยไปเอาคาตานะมาเดินดีกว่าเราจะฟาร์มถึงเวล15ดีกว่าไปอีกเกาะหนึ่งนี่สวยเกาะเป็นยังไงรู้สึกตื่นเต้นซะแล้วสิเฮ้ย ในสุดก็15แล้วโอ้โหยแม่ความพยายามผมก็ไม่เสียเปล่าจริงเลยเอาละเราสะสม mastery ครบ20เมื่อไหร่แล้วแต่ skill ใหม่โอ้ยสุดจริงๆเลยแต่การได้เป็นตัวเอกเนี่ยเฮ้ยสะใจเอิร์ธโอ้ยโอ้โหเอาละอัปเกรดดีรู้สึกดาบไปเลยฮะเอา ป้องกันดีไหมครับป้องกันมันก็จะเพิ่มอะไรอ๋อเนี่ยเพิ่มไอ heal อ่ะอ๋อก็ดีนี่หว่าแล้ว energy เพิ่มยังไงอ่ะ energy มันใช่กันมาหรือเป็นอ๋อเป็น melee โอเคโอเคอย่างละ5ก็ได้ถือว่าเพิ่มทีละ20เอาละทีนี้จะไปเกาะไหนดี เกาะมันอยู่เราอยู่ตรงกลางใช่ไหมแล้วก็น่าจะไปตรงขวาน่าจะเป็นทางนั้นมั้งเห็นมันดูลุงลังดี <laughs> ลงลังดีนะ เอาละเรือ ได้ไปแล้วไหนขอเช่าเรือหน่อยครับผม
ได้เลยน้อง300 บาท
300 เอาไงดีก็ได้หรือว่ามันก็ดีแล้วโอเคโอ้ยลงน้ำมาโอเคมาแล้วจ้ากอบใหม่พี่มาแล้ว เราอยู่ตรงกลางน่าจะปอทางขวาใช่ไหมเพราะว่าได้ข่าวว่าตรงเนี้ยมันแบบเป็นสิ่งที่เราต้องฟ้าไว้15นะ เลือกเกินว่ามีข้างหน้าเราขอให้ถูกแล้วครับไม่งั้นเงิน300 บาทผมเสียฟรีแน่เลย เอาล่ะถูกใช่ไหมโอ้โหถูกต้องใช่ไหมโอเคเอ้ยลุง
อ๋อว่ายังไงโอ้ยมันเด็กน้อยนะตอนเมื่อกี้เป็นไงเติบโตขึ้นมาแล้วนะ
แน่นอนลุงว่าแต่ลุงคนเดียวกับคนเมื่อกี้อะ
แน่นอนลุงมีอยู่ทุกที่นะเอาล่ะกดที่นี่กดที่ลุงสิ
ทำไมลุงผมไม่อยากกดอะลุงน่าเกลียดมากลุง
แล้วแกหัวโล้นๆของแก
ลุงว่าผมหัวโล้นลุงก็ใช่เฮ้ยเขาหน้าผมดีกว่าทำไมลุงกดยุ่งทำไมลุง
น่าเป็นการ spawn point นะ
อ๋อ spawn point เหรอเยี่ยมเลย กดรับไปเลยจ้าเอาละลุงไปก่อนนะลุง
จนดีบักหำน้อย
ฮะบักหำน้อยโอ้ยบักหำเจอแน่ลุงเอาอะไรโอ้ยเฮ้ยที่นี่มีลิงโอ้โหตรงกลางนั้นมี quest อ้าวอย่าบอกนะว่าภารกิจตามล่าลิงงั้นเหรอไหนสิอ้าวสวัสดีครับลุงลุงจะไป
ว่าไงน้องน้องมาที่เพื่ออะไรอ่ะ
ผมมาที่นี่เอ้ยบังหน้าลุงทำไมอ่ะ
ไม่เป็นไรน้องลุงชินแล้ว
นั่นเหรอลุงอ๋อโอเคแล้วลุงให้ผมอ่ะ
ลุงน้องช่วยไปฆ่าลิงได้ไหมพอดีว่าลิงมันรบกวนลุง
ลิงนั่นเหรอโอ้ยลองกับผมเนี่ยฆ่าลิงบ่อยแล้ว
หมายถึงลิงป่า
ป่าผมหมายถึงลิงในเกมอ่ะผมฆ่าบ่อยมากเลยไหนสิให้ผมทำยังไง
น้องต้องไปฆ่าลิงให้ครบ6ตัวน้อง
ได้ลุง6ตัวชิวๆว่าแต่6ตัวจะโอ้โหรอบก่อนนี่มัน stack ไม่ได้ด้วยเอ้ยไม่เป็นไรถือว่าเราก็ยังพอมีบุญวาสนานี่ มา นี่ควายไอ้รัดโอ้โหเป็นไงลิง โอ้ยโอ้ยตีเจ็บเจ็บนะเจ็บนะแต่ก็ไม่ขนาดมือพี่หรอกไม่ขนาดมือพี่หรอกอุ้ย6ตัวเฮ้ยกล่องในเงินสารว่าโอ้ยเยอะนะเนี่ยไม่เล่นไปเอาละเราต้องเก็บคาเฟซี่เพื่อเอา skill ให้ได้เลยยิบ เป็นแค่ลิงแท้เป็นแค่ลิงจ๋อไม่หลอกเจ้าแท้ๆเลยเป็นไงเป็นแค่ลิงกระจอกกระจอกทั้งนั้นเลยโอ้ยโอ้ยนกกับไทยโอ้บ้านะนี่มันยังมีลิงที่แข็งแกร่งขนาดนี้อยู่เนี่ยโอ้โหบ้าไปแล้วแข็งแกร่งกันไปแล้วไอ้เจ้าลิงนี่เอาละมันต้องมีอาวุธที่แข็งแกร่งหรืออะไรกันนี่โอ้ยไม่มีให้มันกันเนี่ยโอเคต้องค่อยๆสู้เดินนะรีบสู้มาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะ มาดิมาดิก็ลิงก็ลิงก็มาดินี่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 มานี่มาดินี่ฟันไม่โดนไปไง กระจอกจริงๆเอาละมานี่มา ควายรัชนี่เนี่ยฟันดาบนี่หมุนตัวทำองศาเพื่อไม่ให้ลิงตีเป็นไงเป็นไงไม่หมุนตัวทำองศานี่เนี่ย ถ้ามึนขอโทษนะเพราะว่ามันต้องหมุนไม่งั้นเราจะตายมันจะตุย เอาละอีกแค่2ตัวนั้นถ้า2ตัวนี้ฉันจะได้ EP มหาศาลอย่าเฮ้ย เป็นแค่ลิงจ๋อแท้ลิงจ๋อแท้โอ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 ้ให้เดี๋ยวก่อนจอโตมาเตะควายรัชนี่แน่เป็นท่าบนท่าดาบที่ดีจริงเลยฮึบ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  โอเคอีกตัวเดียวนั้นตัวเดียวนั้นไหนวะเอ้าลิงหายเอานี่ไง ละควายเอสลัชนี่แน่นี่ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้โหจับจับจับ ว่ามันเป็นลิงลิงลิงเหรอลิงโอ้ยขึ้นมา17สุดยอดเอาละเอาไปดิเราต้องอัพความแรงของดาบเพื่อให้ตีเดียวตายแล้วก็ melee เลยเฮ้ยไม่ defense ดิโถเอ้ยบ้าจริงๆเชียวเอาล่ะฉันต้องอยู่ในเกาะอีกนานเลยแต่ว่าตรงนั้นคือโอ้ว้าวน้ำอะไรอ่ะเฮ้ยลง
ว่าไงน้องเบา
นั่นคืออะไรอะลุงเห็นเขาแบบใช้พลังสักอย่างลุง
อ๋อน้องนี่มันเลยผลปีศาจน้อง
ผลปีศาจเหรอในเกมนี้มันช่างฉันจะเป็นตัวหลักไม่ได้เนี่ยแต่ฉันต้องแบบว่าหาผลปีศาจใช่นะแต่ว่าจะหายังไงเนี่ยสิอ่ะช่างมันก่อนแล้วกันเอาละมาจากฆ่าลิงเริ่มได้อุ้ยมาลุงผมจะฆ่าลิงหมดเลยลุง
เอาได้น้องบอกจะเป็นน้องเบา
ได้ลุงเฮ้ยผมบอกเลยผมมีพลังวิเศษผมจะจัดลิงมาหมดทุกตัวเลยนี่ไงเฮ้ยจะควายลัช เฮ้ยสู้กับลิงยากชะมัดเลยเฮ้ยเอาละดาบนี่49แล้วเฮ้ยต้องแข็งแกร่งมากกว่านี้ไอ้ลุง
ว่าไงน้อง
พอจะมีอะไรที่แบบยากกว่านี้ไหมลุง
ยากกว่านี้เหรอกอริลล่าไง
อะกอริลล่าไหนมันทำไงลุง
นี่ลูกนี่น้องน้องมันนี่น้องนี่กอริลล่าน้อง
ฆ่ากอริลล่า8ตัวโหแล้วอยู่ไหนลุง
กอริลล่าน้องมันอยู่นู่น
นู่นไหนอะ
ก่อนนู่นน้อง
ก่อนนู่นนะได้ลุงอันนี้คืออะไรนี่คือ monkey ใช่ไหมใช่ monkey กอริลล่าหน้าตาเป็นยังไงไม่เคยเห็นเลยไหนกอริลล่ากอริลล่านี่กอริลล่าปะใช่เปล่า monkey โอ้โหกอริลล่าแต่โอ้โหทำไมมีแต่คนโอ้โหน่ากลัวนั่นเลยอ่ะรอสักหน่อยได้ปะเผื่อเจอแบบสิ่งบางอย่างที่ว่าเราน่าจะแบบสู้ได้มั้งแล้วกอริลล่าไปไหนวะน่ะไม่เห็นแต่ monkey กอริลล่ามันนี่มาสู้บอส โอ้ดูคมเอ้ยอย่าไปนี่เหรอนี่เหรอนี่กอริลล่านี่เหรอใช่ปะโอ้กอริลล่า20จะสู้ด้วยมาต่อยมาให้ลองนี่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 ลองนี่ลองนี่ลองนี่โอ้โหหนึ่งตัวอ๋อโอ้ยอะไรกันให้เหรอ เอาอ๋อโยนทิ้งเอาอะไร ทำอะไรจะหลอกล่อฮะหลอกล่อคอยดูไม่ได้ผลแล้วนะหนูไม่สนใจบอกเลยกูจะมุ่งสู่วิธีของทั้งดาบเฮ้ยกอริลล่ามาโอ้มันเก็บหมดเลยขอได้ไหม ได้เพื่อนตั้งหน่อยไหม ได้ไหมเพื่อนตั้งหน่อยได้ไหม โอ้โอ้ อ๋อ ไอ้นี่มัน นี่ใส่แย่ชะมัดเลยเฮ้ย โถ่เอ้ยทำไมการเก็บมันยากลำบากเนี่ยเฮ้ยไม่เอาละไอ้เจ้า quest ทิ้งไปเลยชิเอาละไปนั่งเก็บ quest ลิงเหมือนเดิมดีกว่าเพิ่มได้เวลมากกว่าเดิมโอ้ยทำไมคนพูดเถื่อนมันเถื่อนจังเลยวะเนี่ยหรือเรากระจอกเกินไป กลับไปเก็บ quest ลิงเหมือนเดิมก็ได้โถ่เอ้ยชิ โอ้ ในสุด ดาบคาตานะฉันก็สามารถใช้ได้โอ้โห น้ำมันแอสเรชโอ้โหนั่นอันนั้นอะไรมันโอ้โห อย่ายุ่งนะอย่าขอร้องขอร้องขอร้องอย่ายุ่งอย่ายุ่งขอร้องขอร้องโอ้ยแต่ skill ใหม่โอ้โหนะแต่ combo สิควาเอ็ดลัชแล้วก็แอร์สลัช โคตรเท่โห สมแล้วเป็นดาบคาตานะของฉันจริงๆเลย แต่ก็นะดาบนะมันต้องใช้หลายๆแบบอย่างเดียวฉันหลอดไปไม่ได้หรอกนะนี่แน่ นี่จะเฮ้ย อีกแค่2ตัวโอ้ยเอาละฉันต้องเก่งให้ได้ขึ้นนะคนจะได้เลยเพื่อกลับหน้าไปหาเอิร์ธฉันต้องแข็งแกร่งให้มากกว่านี้ Air Slash เฮ้ยโอ้โหโอ้โห